ครับผมมาพามาดูนะครับผม ก็เรียกว่า ใหม่มาเก่าก็ต้องไปนะฮะ บ้านหลังนี้นะครับผม ออกจะแนวเป็นบ้านโบราณนะครับผมเป็นเรียกว่า อิฐ อิฐที่ไม่ได้เผานะครับผม แล้วก็ เจ้าของบ้านจะรื้อแล้วก็สร้างใหม่นะครับผมก็คงจะสร้างมาหลายปีก็คงจะปรับเปลี่ยนไปตามสภาพนะครับผม ช่วงนี้เดี๋ยวเขารื้อบ้านกันนะฮะ ชาวบ้านก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม เคยพาไปดูวิธีการเขาสร้างบ้านปลูกบ้านนะฮะที่เมืองยอง แต่นะวันนี้มา ดูวิธีการ เขาว่าบ้ากันว่าจะเปลี่ยนหลังคานะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะ กระเบื้องดินขอ เก่าๆโบราณนะ ก็คงจะมาหลายปีละ ช่วงนี้ชาวบ้านก็กำลังช่วยกันรื้อนะฮะ ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับผมการรื้อบ้านเพิ่งจะมาเห็นวันนี้นะ ก็ เรียกชาวบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันบ้านนี้ก็รูปทรงก็ ครึ่งไม้ครึ่งอิฐนะครับผม ครึ่งไม้ครึ่งอิฐ ครึ่งไม้ครึ่งอิฐ ครับผมดูเขาชาวบ้านก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ดูการรื้อบ้านของเขานะครับผม ไม่รู้ว่าสร้างมาได้กี่ปีนะครับผมบ้านหลังนี้เดี๋ยวจะลองสอบถามเจ้าของบ้านดูนะช่วงนี้ชาวบ้านก็มาร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันรื้อนะครับผม จะเห็นรูปทรงนะฮะแบบโบราณเก่ามั่งใหม่มั่งผสมกันไปนะ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านเก่านิดนึง เพราะว่าอิฐนี่เป็นอิฐแบบโบราณนะ เป็นลักษณะบ้านแบบของชาวไตเหนือนะฮะไตเหนือ ดูนะครับผมวิถีชีวิตของชาวบ้านเขานะร่วมด้วยช่วยกัน ไม่รู้ว่าจะรื้อทั้งหลังหรือว่ารื้อเฉพาะหลังคา อันนี้นะเฮิร์นนี่เฮ็ดมาหลายปีอะนี่หลายปีอะ30-40 ปีดีกว่า
40 นี่ มีจ้ะมีจ้ะ
40 ปีนะ ตั้งแต่ย้ายก็ว่า
ขาเนี่ยปุ๊ตกสองหลังอะลูก
ฮะ
ขาปุ๊ตกสองหลังหลังอันเฮ็ดจะเนี่ย20 ปีขึ้นมาเฮ็ดแถงหลังใหม่เนี่ยปุ๊เนี่ย20 ปีไปลูกของขาอันนี้40 ปีเนี่ย เนี่ยรุ่นเรือ
อ๋อเนาะ40 ปี
40 40เนี่ยสองเนี่ยไข่เมียเนี่ย
40 กว่าปีเนาะ อันมาอูดนี่ใจยังใจมาอูดดิบอยู่เนาะมันนั่นยัง
หมูดีเว้ยมื้อนั้น
อ๋อ
เขาก็ได้ไม่เฮ็ด
อ๋อมันใจมาอูดเผาจ้ะเนาะ
มันจะหมูเขาเสียปืนมันก็
อ๋อ ครับผม บ้านหลังนี้ก็ 40 กว่าปี ก็เรียกว่าผุพังไปตามกาลเวลา เจ้าของจะรื้อแล้วก็สร้างใหม่นะฮะ ก็เสียดายเหมือนกันนะ ก็ใหม่มาเก่าก็ต้องไปนะครับผม ตามยุคตามสมัยนะ รูปแบบเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม เรียกว่าอิฐนะครับผม อิฐเก่า บ้านนี้ก็ซึ่งใช้อิฐเก่าแบบอิฐดิบ เรียกว่ายังไม่ได้เผานะครับผม แต่ตรงนี้เขาเตรียมไว้ <coughs> น่าจะเป็นอันนั้น แต่ตรงนี้น่าจะเป็นแบบสุกแล้วนะครับผม อิฐ ทางนี้เรียกว่าหมากอูฐนะครับผม หรือว่าดินกี่นะฮะ แต่ที่บ้านนี่ยังเป็นแบบดิบโบราณจริงๆ นะครับผม โบราณก็สร้างมาก็ 40 กว่าปีนะครับผม ชาวบ้านก็วันนี้จะรื้อแล้วก็สร้างใหม่นะฮะ ดูวิธีการรื้อของเขา ดูบริเวณไปรอบๆ ดูบริเวณไปรอบๆ
338 ละ 339
40 ปีนี่ใครป้นอะเนาะ
ป้นอะ ป้นอะ
ครับผม ไม้ที่ป้อลุงเขาหามนี่ก็ใช้มาเกือบ 40 กว่าปีนะครับผม ก็ผุพังไปตามกาลเวลา แล้วก็กระเบื้องนะฮะ ดูกระเบื้อง ครับผม ดูกระเบื้องของเขานะ กระเบื้องเขาผุพังไปตามกาลเวลานะฮะ สร้างมาเกือบ 40 กว่าปี 40 กว่าปีนะครับผม 40 กว่าปีกว่านะฮะ รูปแบบเขาคงจะเปลี่ยนใหม่สร้างใหม่ ดูบริเวณรอบๆ นะฮะ ชาวบ้านก็มาช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม เนี่ย รูปแบบเก่ามั่งใหม่มั่งนะ รูปทรง รูปแบบของหมู่บ้านชาว ตรงนี้เรียกว่าชาวไตเหนือนะครับผม เมืองเชียงตุงนะฮะ เดี๋ยวดูต่อ เดี๋ยวลองถามเจ้าของบ้าน นี่ ป้อหนาน เฮ็ดมาหลายปีละหลังนี้
41 ปีเหรอ
41 ปีอะ อันนี้จะย้ายใหม่หมดอะ ย้ายใหม่เซ็งๆ อะ
ย้ายใหม่ เป็นขับเมืองเด้
เป็นกะหลังคาเลยอะ
เป็นหลังคา
หมากอูฐนี่ไว้อยู่เนาะ อ๋อ เป็นกะหลังคามัน หลังคามันใจ๊หยัง ใจ๊สังกะสี ใจ๊หยัง
เนี่ย นะ
อ๋อ หลังคากระเบื้อง จะใส่กระเบื้อง <coughs> อ๋อ เจ้าของเขาบอกว่าเปลี่ยนเฉพาะหลังคานะครับผม
เห็นนะว่าแค่นี้ก็ผมนี่เลยนะ
เจ้าของเขาบอกว่าจะเปลี่ยนเฉพาะหลังคา หลังคาจะเป็นกระเบื้องนะ หลังคาแบบเก่านี่เป็นโบราณนะ กระเบื้องดินขอ เดี๋ยวดูกระเบื้องเขา ครับผม นี่คือกระเบื้องสมัยใหม่นะฮะ รุ่นใหม่นะครับผม ที่เจ้าของบ้านเขาว่าเขาจะเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเฉพาะหลังคา รูปแบบบ้านนี้ยังไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเฉพาะหลังคา รูปแบบบ้านนี้ยังจะไม่เปลี่ยน เขาก็เพราะว่าดินขอนี่ 40 กว่าปีนี่ก็คงจะผุพังนะครับผม แล้วก็เจ้าของบ้านเขาจะเปลี่ยนเฉพาะกระเบื้อง เพราะฉะนั้นรูปทรงแบบบ้าน บ้านดินโบราณตัวนี้น่าจะยังอยู่นะครับผม น่าจะยังอยู่นะฮะ ดูชาวบ้านเขาร่วมด้วยช่วยกัน ครับผมจะดูต่อนะฮะ ครับผม มาดูอีกมุมหนึ่งฮะ ชาวบ้านที่กำลังช่วยกันรื้อนะครับผม รื้อหลังคาบ้านนะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาจะเปลี่ยนหลังคาบ้านนะ ก็ชาวบ้านก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับผม สามัคคีกันนะฮะ ตรงนี้ไม่มีการค่าจ้างแรงงานอะไรกันนะฮะ ไม้ก็ผุๆนะครับผม 40 กว่าปี
ไปที่ไหนอะ
ไม้ก็ผุๆ 40 กว่าปีนะครับผม ก็เรียกว่าเจ้าบ้านเจ้าของบ้านก็คงจะเลี้ยงข้าวปลาอาหารสำหรับแขกที่มาช่วยนะครับ คนที่มาช่วยเห็นทำกันในโรงครัวนะครับผม ถือว่าเป็นการสามัคคี เรียกว่าสามัคคีกันในชุมชนหมู่บ้านนะครับผม ไม่ต้องจ้างแรงงานอะไรต่างๆนะ พี่ๆน้องๆญาติๆเพื่อนๆก็มาช่วยกันนะครับผม รูปทรงบ้านหลังนี้ก็น่าสน เดี๋ยวให้ดูรูปทรงอีกบ้านหนึ่งนะฮะ นี่ก็ ครับผม รูปทรงบ้านหลังนี้ก็น่าสนนะ บ้านหลังนี้ก็น่าสน ดูเก่าใหญ่นะฮะ เสาตั้งหินเหมือนกัน บ้านโบราณ บ้านโบราณ โอ้ อันนี้หลายปีแล้วนี่ อันนี้ 40-50 ปีถึงก่อน ฮะ อันเฮือนหลังนี้นะ เหลือเนาะ อ๋อ ครับผม บ้านโบราณ เสาตั้งหินเหมือนกันนะฮะ เสาหินซ้อน เคยไปถ่ายทำที่เมืองยองก็ที่เขาสร้างบ้านเสาตั้งหินใหม่ๆนะ แต่ตรงนี้นะ เสาของทางเชียงตุงตั้งหินเหมือนกัน ดู ยกสูงนะครับผม ตรงนี้ยกสูง ก็เจ้าของบ้านสร้างมาเกือบ 50 กว่าปี 50 อันนี้ อันหลังคานี่มันย้ายกำแต่กะ หลังคานี่แม่ มันย้ายกำเหมือนเก่าอยู่เนาะ
เพราะว่าไข่เฮือนหลังเขาเมื่อก่อนน่ะ
อ๋อ อันนั้นไปละ ไปละ ไปตัวละ เออ ครับผม ช่วงที่เขากำลังรื้อบ้านกัน ก็จะมีพ่อค้านะนำ เรียกว่าอะไรเป็นอย่างนี้ข้าวเส้นนะข้าวซอยอ่ะเป็นอย่างข้าวเส้น ขนมจีน ขนมจีนนะครับ เดี๋ยวดูเขา เขาก็จะเดี๋ยวพาไปดูในครัวเขาครับผม แม่ครัว ขนมเส้นน่ะอย่างอ่ะ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคขนมจีน อ๋ออันนี้ก็เล่นปะเนี่ย อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเป็นก๋วยเตี๋ยวขนมจีน ขนมจีนเพราะว่าเจ้าของบ้านจะเลี้ยงแรงงานคนงานหรือว่า พี่ๆน้องที่มาช่วยกันนะ ดูในโรงครัวนะ ในโรงครัวก็ช่วยกันนะ ทำครัวนะครับผม วิถีชีวิตชาวบ้านของเขา เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะ เดี๋ยวก็คนจะเลี้ยงกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ
มีก็อยู่ช่างรถแต่เขาตั้งไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูข้างนอกต่อ รื้อละสังกะสี 40 กว่าปีนะครับผมบ้านหลังนี้ ตอนนี้กำลังช่วยกันรื้อ แล้วก็จะเปลี่ยนหลังคาใหม่ หลังคาเป็นหลังคากระเบื้องนะฮะ เดี๋ยวดูต่อนะครับ ตอนนี้เขากำลังรื้อนะ ในขณะที่ชาวบ้านก็กำลังช่วยกันรื้อนะ เดี๋ยวพามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับผม เพราะว่าจะมีแม่ครัว อีกแม่ครัวกำลังมาร่วมกัน ร่วมด้วยช่วยกัน ให้อย่างไส้หอ ไส้หอมา อ๋อ เอาใส่อย่าง เอโกเซนนะนะ อ๋อ อันนี้หอมโบกับผักป้อมสองเดียวแน่นอน ผักชี ผักชี ตังปุ้นหอมผักป้อม ผักชี อ๋อ ห้องเหมือนกัน ครับผม ชาวบ้านก็มาร่วมช่วยกันนะ แม่ครัวก็กำลังเตรียมข้าวปลาอาหารไปเลี้ยงคนงาน ไปเลี้ยงคนงานที่มาช่วยกันรื้อบ้านนะฮะ เนี่ยความหลากหลายความสามัคคีในชุมชนเขานะครับผม เดี๋ยวดูต่อนะ ดูอีกมุมนะครับผม ช่วงนี้ก็มานั่งทานน้ำชาน้ำชากับชาวบ้านเขานะฮะ เขาจะมีบุหรี่ แล้วก็จะมีอาหารว่าง เม็ดทานตะวันเลี้ยงด้วย แล้วก็จะมีน้ำชาเลี้ยงด้วยนะครับผม คนที่มาร่วมช่วยกันทำ ปลูก รื้อบ้านนะฮะ หลังคาบ้านนะครับผม เดี๋ยวดูต่อนะครับ ครับผม เดี๋ยวฟังดูชาวบ้านเขาคุยกันนะครับผม เขาคุยกันเป็นสำเนียงภาษาท้องถิ่นของเขานะครับผม บางส่วนก็นั่งรอนะฮะ เพราะว่าการรื้อใกล้จะเสร็จนะครับผม คนเฒ่าคนแก่ก็ต้องมานั่งรอด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวจะลองถามเจ้าของบ้านนะ สมัยก่อนนี่ค่าจ้างเขาวันเท่าไหร่ นี่ ป้อจาน เมื่อตังเฮ็ดนี่ หลายก็เฮ็ดอะ จ้างเปิ้นเหมาว่าจะหือ เมื่อป่านนั้นเนี่ย สลาเนาะ
สลานี่เขาก็รางวัลได้ วันหนึ่ง สามแปะไง สามแปะ เงินพม่าก็
สามแปะนั่นป่านนั้นนะ แล้วเฮ็ดหลายวันแล้ว
เมื่อเดือนปลาย
เดือนปลาย
เฮ็ดเป็นเดือนปลายก็
มาอุดเนี่ย ปันทางก้อยซื้อเปิ้น
ซื้อเปิ้นเลย
มันนั่นก่อนก็หือ เอาเป็นปากก็หือ ร้อยก็หือ
มื้อหนึ่ง 400 ก็เลย
มันนั่นนะ
มื้อหนึ่ง 400 ก็
มาอุดนี่มันนะ
อุดนี่มัน 400 ก็ เขาก็ปันหมดนะ
สลาปันมานั่งที่นี่อะ แล้วมาอุดเผานะเนาะ
เผาเนี่ยบ่มีลูก
ว่าที่มันหวยตี้ก็
อ๋อ เอามาอุดกับบ้านในบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
เขาจะกำลังเดียวกัน
มื้อหนึ่ง 400 อ๋อ
เฮือนเฮาเด้อนี่ กะเฮ็ดมานี่ 2800 เงินมันกันน่ะ
เฮือนเฮาได้กี่ปีแล้ว เฮือนเฮาก็ใหญ่พวกนั้นน่ะ หลายๆ ปีแล้ว 50
โอ้ 50 ปีบ่ได้เด้อ
ได้นะ แต่เฮือนใหญ่นะ เฮือนเฮา
40 อะ 30 ปลาย 40 เนี่ย 30 ปลายอะ
40 เมื่อเขาต่ออะไรจะ
เขาอยากสองกำมาลูก
เฮือนนั่นนะ เอาย่าแม่สองกำนะกะ
สองกำอะ
อ๋อ แม่มันได้กำ จะย่าหมดกะ
ย่าหมด มาแต่งเอาเสามันขึ้นไปยก
อ๋อ เอาหออันเก่ามันปอกคืนแล้วก็มาแปะไปเนาะ อ๋อ
30 ปลายกะ เมื่อปาน
ครับผม นั่งคุยกับชาวบ้านเขานะฮะ เป็นภาษาเขา เขาถามกัน แล้วหลายก็เฮ็ดมานั่น อาจารย์
10 หนึ่ง
10 ก็เฮ็ดคนนี้ฮะ
10 โก 8 โกกันเนี่ย
อ๋อ
น้ำก็ 10 หนึ่งเนี่ย 8 โก
อ๋อ
วันตั้งไหน ว่าพอสอนมามื้อเดียวก็กายเออนะ
ก็หายากอยู่
เงินเขาเปีย เงินเขาเปียไหนๆ ก็คือ
สมัยนั้นเงินก็หายากเนาะ นั่งคุยกับชาวบ้านเขานะ ไปดูต่อนะฮะ ครับผม ช่วงนี้โต๊ะอาหารก็กำลังจะเริ่มตั้งนะฮะ จะเลี้ยงแขก เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงอะไรกันดูนะฮะ ตะกี้เห็นเขาซื้อขนมจีนหรือว่าขนมเส้นนะ มาแป๊บๆ นะ
ที่ไม่ชี้เนี่ยนะ
อ๋อ
ครับผมก็ช่วงนี้ก็ฝ่ายแม่ครัวกำลังเตรียมอาหารนะ อาหารเขาเลี้ยงมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นพริกเกลือ ก็จะเลี้ยงข้าวซอย ข้าวซอยนะครับผม ข้าวซอยก๋วยเตี๋ยว ข้าวซอยน้ำเจ้อ น้ำเงี้ยว เลี้ยงขนมจีนนะ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว ประมาณนั้นนะครับผม ดู เลี้ยงคนงานหรือว่าเลี้ยงเพื่อนๆ ที่ญาติพี่น้องนะฮะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันรื้อหลังคาบ้านหลังนี้นะครับผม ช่วงนี้เดี๋ยวจะเวลาเลี้ยงอาหารนะ เลี้ยงกันแบบง่ายๆ นะครับผม จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผม อาจจะมีข้าวด้วย อาจจะมีข้าวด้วย แล้วก็จะมีแคบหมู ข้าวเหนียวเขาจะใส่เป็นถุงนะครับผม อาจจะมีทั้ง เรียกว่าขนมจีน น้ำเงี้ยว แล้วก็จะมีข้าวเหนียวนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจัดเลี้ยงกันง่ายๆ นะ ไม่มีพิธีรีตองอะไร ช่วงนี้กำลังเรียกกันมาทานอาหารนะครับผม แม่ครัวก็ยกเตรียมมาละ ถ่ายทำแบบใกล้ชิดนะฮะ ก็นั่งกันตามแบบยถากรรมนะครับผม ไม่ต้องมี แทบจะไม่มีโต๊ะเก้าอี้นั่งนะ นั่งยองๆ นั่งแบบยองๆ ทาน <laughs> นะ ดูเขา ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่นะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็มาสามัคคีกันนะครับผม นี่แสดงเห็นถึงความสามัคคีในชุมชนที่น้อย บ้านเรานี่แทบจะไม่ค่อยมีนะฮะ แต่ทางเชียงตุงนี่ยังมีกันอยู่นะครับผม ดูบ้านต่อ เดี๋ยวได้
นะครับ
ดูเขากินกันแบบง่ายๆ นะ นั่งยองๆ นั่งยองๆ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมาก เดี๋ยวไปดูด้านโน้นต่อ ชาวบ้านเขาเลี้ยงนะฮะ อาจจะมีทั้งข้าวเหนียวด้วยนะฮะ
ตัวเดียวเกอ
เลี้ยงกันแบบง่ายๆนะครับผม ครับผม การช่วยกันรื้อหลังคา <coughs> ไอนิดหนึ่ง ในวันนี้ก็เสร็จนะครับผม แล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยก็กลับละ เขาบอกว่านอกจากนี้ก็จะให้นายช่างหรือว่าสล่าเข้ามาทำต่อนะครับผม เรียกว่าตอนเช้าแป๊บเดียวนะ ชาวบ้านก็มาร่วมกันรื้อหลังคา แล้วก็เจ้าของบ้านก็เลี้ยงขนมจีนนะ ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอย แล้วก็เสร็จแล้วก็เขาก็กลับกันนะครับผม เขาบอกว่าบ้านหลังนี้ เรือนหลังนี้ก็จะให้สล่าหรือว่านายช่างเขามาทำต่อนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม มาดูนะ ชาวบ้านที่มาช่วยกันรื้อก็กำลังทยอยกลับ ขอบคุณครับผม